สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องพูดไปเรื่อยเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องแปลกๆฮาๆที่ Forida กันค่ะ เป็นรัฐที่ใครๆก็ขนานนามว่าเรื่องแปลกเยอะมากๆ วันนี้แอดเอามาเล่าให้ฟังหกเรื่อง ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า เรื่องแรกไปฟังเรื่องชิวๆก่อนเนาะ หลายคนคงเคยเจอข่าวที่ประเทศไทยว่ามีงูอยู่ในโถชักโครกกันบ่อยๆใช่ไหมคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ต่างประเทศก็มีนะ โดยเฉพาะที่ Forida คุณจะเจอกับตัวอีกัวน่าในโถชักโครกค่ะ แล้วมันไม่ยอมไปไหนเลย พอจะเอาออกมันก็มุดเข้าไปใหม่ ผ่านไปสามวันเจ้าของบ้านถึงกับต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลานมาเลยทีเดียว โดยผู้เชี่ยวชาญได้เอากิ่งไม้มาวางไว้ อีกัวน่าก็ได้ปีนออกมาเองค่ะ เจ้าของบ้านสุดจริงๆ ถ้าเป็นบ้านเราคงจะเรียกกู้ภัยอย่างเดียวแน่นอน มาต่อกันเรื่องที่สองเลยจ้า เป็นเรื่องที่คน Forida บอกว่าก็แค่วันธรรมดาธรรมดาของพวกเขา เอาล่ะ มาดูคลิปไปพร้อมกันเลยจ้า ในคลิปนี้จะเห็นนกกระเรียนสามตัว พาจระเข้น้อยข้ามถนนค่ะ แต่พอจะข้ามถึงอีกฝั่งจระเข้น้อยก็วิ่งกลับไปที่แม่น้ำเหมือนเดิม มองเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรค่ะ แต่พอแอดลองอ่านคอมเมนต์ แอดนี่แปลกใจเลยค่ะ เพราะคน Forida บอกว่าจระเข้มันชอบทำร้ายพวกหมาหรือเด็กแถวนั้นจนได้รับบาดเจ็บกัน พวกนกกระเรียนพวกนี้จึงต้องมาคอยคุมจระเข้เพื่อไม่ให้ทำร้ายใครค่ะ สุดยอดจริงๆ คุณนกกระเรียน ข้าน้อยขอคารวะ
It's the motherfucking D O double G.
เรื่องที่สามค่ะ เป็นเรื่องของกินกันหน่อย เขาว่ากันว่าจระเข้จะก้าวร้าวในช่วงผสมพันธุ์ แต่ที่นี่คือ Forida ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าจระเข้ตัวนี้มันหิวชีสเบอร์เกอร์ค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีจระเข้ขนาดหกฟุต ได้วิ่งไล่คนไปมาที่ลานจอดรถร้านเวนดี้ ซึ่งเป็นร้านขายเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้มาถึง ก็ได้ทำการจับกุมและย้ายมันไปที่เหมาะสม คำทิ้งท้ายที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจระเข้มันคงหิวเบอร์เกอร์แหละ คนเยอะไม่ได้สั่งสักทีมันเลยหงุดหงิดแน่เลย คงเป็นเรื่องปกติของคน Forida สินะคะ แอดนี่ปวดหัวเลยทีเดียวกับความชิล มาต่อกันเรื่องที่สี่ค่ะ หลายคนคงเคยเห็นต้นกล้วยที่ปลูกแบบปกติกันแล้ว มาดูของ Forida กันค่ะ เขาปลูกแบบธรรมดาโลกไม่จำ งั้นปลูกกลางถนนไปซะเลยละกัน แต่มันก็มีที่มาค่ะ เนื่องจากตรงนั้นมีหลุมขนาดใหญ่ คนที่ชื่อเลมอนกล่าวว่า ถ้าเราต้องรักษามันไว้ และทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เราจะใส่บางสิ่งที่ชัดเจน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเข้าไปในหลุม คำถามแรกของแอดคือ แล้วรัฐไม่ว่าเหรอ คำตอบคือไม่ว่าค่ะ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าตรงนั้นเป็นถนนส่วนบุคคล ขึ้นอยู่กับเจ้าของธุรกิจตรงนั้นเลย ดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาที่พวกเขาต้องแก้ไขอะไร โอเคค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะต้นกล้วยต้นนั้น ถ้าออกผลคนคงจอดรถลงไปเก็บแน่เลย
Okay.
เรื่องที่ห้ามากันที่เรื่องนกกันบ้างค่ะ ไม่ใช่นกที่แปลว่าอกหักนะคะ แต่ที่ว่าคือมีฝูงนกพิราบพลัดหลง ตกจากท้ายรถของใครสักคนอยู่กลางถนนค่ะ โดยมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าถนนหลวงแห่งหนึ่ง มีนกพิราบบินว่อนกันเลย ประมาณห้าร้อยตัวทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยกโขยงกันไปจับค่ะ ซึ่งแอดว่าแปลกมากเลยนะคะ ปกติประเทศไทยเราคงจะปล่อยไป แต่ที่ Forida เขามาเหนือค่ะ เขาได้สั่งปิดถนนหลวงเป็นเวลาสามชั่วโมงกันเลยทีเดียว โห โหดจริง เจ้าหน้าที่ยังจับกลับมาได้เจ็ดสิบกว่าตัวอีก ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย ปิดถนนว่าอึ้งแล้ว แต่ทัศนคติของเจ้าหน้าที่อึ้งกว่าค่ะ เขาบอกว่างานของเราคือช่วยให้สัตว์หาทางกลับบ้านได้ แม้ว่านกพิราบบ้านจะไม่เหมือนสุนัขหรือแมว แต่ก็ต้องมีคนดูแล และเราต้องการให้แน่ใจว่าพวกมันจะถูกส่งกลับไปยังเจ้าของ สุดๆไปเลยค่ะเจ้าหน้าที่ เรื่องที่หกเรื่องสุดท้ายกันแล้ว เรามาดูความกวนบาทาของคนกันค่ะ โดยที่เราดูอยู่ในคลิปจะเห็นว่าตำรวจกำลังจะจับกุมชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้กระทำผิดข้อหาขับขี่โดยประมาทค่ะ เมื่อตำรวจสั่งให้วางมือบนท้ายรถ แต่ผู้กระทำผิดกลับเต้นใส่เฉยเลย มีเยาะเย้ยด้วย เอากับเขาสิคะ ไม่เกรงกลัวคุณตำรวจบ้างเลย Forida man อย่างแท้จริงค่ะ บทสรุปคือโดนปืนช็อตไฟฟ้าเข้าให้ แล้วก็โดนจับตามระเบียบ และได้มีการยกย่องตำรวจว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ระหว่างเกิดเหตุด้วย ก็จริงค่ะ ถ้าเป็นแอดคงอยากเข้าไปบวกแล้ว เยาะเย้ยซะขนาดนั้น ก็จบไปแล้วนะคะกับ หก เรื่องราวแปลกๆฮาๆที่ Forida เนื้อหาข่าวพวกนี้อาจมีเติมแต่งเพิ่มจากเดิมเพื่อความสนุกนะคะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะ อยากชมคลิปแนวๆนี้อีกอย่าลืมกดซับกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย